สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูทีมงานอะไรนี่ เก่งเฮงบ่ เอาเขาเขียนไว้เนาะ เก่งเฮงการเกษตร วันนี้เราก็มาหาทีมงานผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เสือนะครับ วันนี้นี่ครับ มีแต่รถแรงๆ อู้ เราคงจะออกไปไกลไม่ได้ครับ เราถ่ายอยู่ร่มดีกว่า แรงแท้ล่ะ ฮะ คันเขียวนี่ เจอกล้องไม่ได้เลย ตอนมาเมื่อกี้น่ะ เงียบ ดูครับ คันสีชมพู อู้ บรรยากาศสวยมากเลย มีคงมีเขา อ๋อ ซูมไปเลยเนี่ย ไม่ต้องไปครับ ไม่ต้องเดินไกลครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นหรือเปล่า ตรงที่รถถอยลำ นู่นแมคโครครับ แมคโครขุดอยู่นู่น อู้ รุ่นไหนนี่ 200 ครับ 200 200 ครับ 200 บาทเหรอ แรงไหมเนี่ย คันนี้แรงไหมเนี่ย มีแต่เมกาเลยอ่ะ อยู่เนี่ย สวยงามมากเลย อู้ น่าจะเป็นขุดจากข้างหลังมาแล้วก็ถมตรงนี้ให้มันเสมอนะครับ แล้วก็ไล่ดิน แล้วก็ไล่ดินนะครับ ผู้ใหญ่จะมาหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน มีแต่คันแรงๆ แท้ เอาช็อตเด็ดให้ดูหน่อย รถไถก็อยู่นู่น หอนทุกคันเลย ผมขี้เกียจเดินไป ผมไม่มีรถ นี่ซูมเลยคนขับ นี่คันสีไหน สีม่วง ทีมงานผู้ใหญ่เสือครับ เมื่อกี้ก็โทรไปหาผู้ใหญ่เสือเรียบร้อยครับ ขออนุญาต เรียบร้อยครับ อุ้ย ท่อแหม มีแต่เสียงลั่นๆ เลยอะ นี่น่าจะเป็นเจ้าของนาหรือเปล่า คันนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ นี่ต้องเจอคันโหดนี่ กำลังใส่ดินอยู่นี่ พี่น้อง คันนั้นกำลังมา กำลังติ้งตอง ติ้งตอง กลับมาตอนไหน อันนี้พอปาดดินเสมอแล้วก็ไล่ ไล่ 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 ไล่ให้เสมอ น่าจะตรงนี้ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า เจ้าของก็เลยให้ถมดิน อู้ อู้ ดู ทางไม่ใช่แบบนี้นะครับ ดูอะ ยากเหมือนกันนะครับ ความลำบากกว่าจะได้แต่ละรถนะครับ ดูครับ คันนี้ยังไม่ได้ทะเบียนเลย อู้ เคซีบัสไทยแลนด์ด้วย เดี๋ยวรอคันเขียวมาแล้วเนี่ย เนี่ย ไหน ไหน เนี่ย คันเขียวเนี่ย เนี่ยครับ ดูครับ คันขาวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะ อื้อหือ จม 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 นี่มันต้องคันนี้ เนี่ย กำลังจะมาเนี่ย เอา ผู้ใดเคาะถังแล้วบัดนี้ แรงได้เจ้านาย เห็นกล้องไม่ได้เลยนะ นั่น นั่น ดู ดูเขาทำ เอา ลองดูนะครับ เจอกล้องครับ เจอกล้อง เอา อีกคันหนึ่ง เอานี่ อื้อหือ สองคันนี่โหดมากเลยครับ จมเถอะเนาะ จมให้ดูหน่อยดิ ไหนดูหน้ารถหน่อยดิ สติกเกอร์อะไรบ้าง เอา จมให้ดูหน่อยดิ โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวสองครับ จมให้ดูหน่อยดิ โอ้ ไม่จม ถ้านายหน้าโบกถอยหลังอีกนี่ มีจมครับ ตีกรวยทุกคันเลย มีแต่เมกาเลยครับ มีแต่ Hino เลย แรง แรงใช่ล่ะ ถ้าวิ่งทางใหญ่นี่จวดจ้าดจวดจ้าดเลย ฝุ่นแบบ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ฮอยตะลุ่มเลย ภาษาเขมรเนี่ย เขาบอกว่าฮอยตะลุ่ม แกจะเดินมาทำไม เมื่อกี้จะเดินกลับไปคืน เดินมาหาผมหรือเปล่า มีแต่ 7E 8E เลยนะ แม่ ต้องเปิดกระจกถอยรถด้วย โอ้ ฝุ่นเข้ารถนะ ลูกพี่ เอา แม่ นิดเดียวก็เอา เสร็จแล้ว ทีมงานพ่อผู้ใหญ่เสือ วันนี้ไม่เจอลูกสาวหรือแฟน ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่ได้มากับพี่วุฒินะ เห็นพี่วุฒิ ใครขับรถอะไรมา เสียงมันมอไซค์ แต่ทางเข้า โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง ทางเข้าสุดยอดเลย คันนี้ก็ไม่ค่อยจวดจ้าดเท่าไหร่ ต้องมีช็อตเด็ด เดี๋ยวต้องรอชมนะว่าจะมีช็อตเด็ดไหม มีก็คงไม่ติดลึกหรอกวะ แต่อย่างนี้มันเป็นดินทรายครับ หมดไหม ไม่หมด เสียงหอนทุกคันน่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ยังไงก็รอชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ